เริ่มกันที่เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้กันก่อนอย่างที่เราไล่เรียงกันไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับเหตุเครนก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาสัญญา 3-4 ช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกกรวดประสบอุบัติเหตุหล่นทับรถไฟดีเซลรางแดวูที่ทำขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางเลขที่ 21 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีบริเวณบ้านถนนคดตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา จุดนี้ระหว่างสถานีหนองน้ำขุ่นถึงสถานีสีคิ้วเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 32 คนแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมากเลยนะครับ จริงๆมันมีข้อมูลเมื่อวานนี้จากเพจสนธิทอล์กนะครับก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงช่วงกรุงเทพมหานครถึงหนองคาย ระยะที่1เนี่ยก็คือช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาสัญญาที่ 3-4 จะเป็นช่วงลำตะคองถึงสีคิ้วและก็อีกสัญญาหนึ่งก็คือกุดจิกโคกกรวดระยะทางเนี่ย 37.45 กิโลเมตร มีผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน วงเงินเนี่ย 9,848 ล้านบาท จุดเริ่มต้นโครงการก่อนเข้าสถานีรถไฟคลองไผ่สิ้นสุดโครงการที่บริเวณสถานีรถไฟโคกกรวดแบ่งเป็นคันทางรถไฟระดับดินระยะทาง 14.12 กิโลเมตร มีโครงสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทาง 23.33 กิโลเมตร งานก่อสร้างเนี่ยก็คือสถานีรถไฟกุดจิกและก็มีสิ่งปลูกสร้างรองรับงานระบบรถไฟฟ้ามีบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาควบคุมงานก็คือ China Railway International หรือว่า CRIC และก็ยังมี China Railway Design Corporation หรือว่า CRDC รัฐวิสาหกิจจากประเทศจีนนะครับ นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดแต่ถ้าย้อนไปปีที่แล้วช่วงประมาณมีนาคม 28 มีนาคมของปีที่แล้วตึกสตง.ที่ถล่มลงมาซึ่งถ้าไปตรวจสอบเนี่ยแม้ว่า2บริษัทจากจีนจะมีบริษัทแม่ก็คือ China Railway Engineering Corporation หรือว่า CREC รัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ของจีนที่ทำธุรกิจด้านวิศวกรรมรถไฟและก็โครงสร้างพื้นฐานแต่จากการตรวจสอบของสตง.เนี่ยมันเป็นคนละบริษัทกับผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.แห่งใหม่ย่านจตุจักรกรุงเทพมหานครตึกสูง 30 ชั้นที่ถล่มลงมาครับจากการตรวจสอบเนี่ยค่าก่อสร้างอยู่ที่ 2,136 ล้านบาทที่พังถล่มลงมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนงานเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 89 คน และยังสูญหายอีก 7 คนนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบโครงการก่อสร้างของสตง.ที่เป็นตึก 30 ชั้นเนี่ยมีกิจการร่วมค้าก็คืออิตาเลียนไทยครับ ITD ร่วมกับ CREC Number 10 ก็คืออิตาเลียนไทย Development จำกัดกับ China Railway Number 10 สองบริษัทนี้ร่วมค้ากันในการก่อสร้างตึกสตง.นะครับ โดยคดีดังกล่าวเนี่ยอัยการมีการสั่งฟ้องผู้ต้องหา 23 คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปควบคุมและก็ปลอมแปลงเอกสารการก่อสร้าง ข้อหาก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และมีการปลอมแปลงเอกสารรับรองคุณภาพวัสดุ รวมถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ก็มีการดำเนินการสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างด้าว และคณะกรรมการปปช.ก็รับเรื่องเข้าไปสอบสวนการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยไปพบสาเหตุหลักเนี่ยมันมาจากโครงสร้างอาคารไม่ได้มาตรฐานเลยครับ ค่ากำลังอัดของคอนกรีตในผนังรับแรงเฉื่อยต่ำกว่าเกณฑ์ที่มีการกำหนดไว้ และแบบการก่อสร้างก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดด้วย ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตึกสตง.ถล่มลงมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมา จากการตรวจสอบเนี่ยมันยังมีสัญญาที่ 3-1 ระยะทาง 30 กิโลเมตร วงเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,348 ล้านบาท ซึ่งผู้รับจ้างก็คือกิจการร่วมค้าประกอบไปด้วยอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์และก็มี China Railway Number 10 ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเนี่ย China Railway Engineering Corporation หรือว่า CREC ของรัฐบาลจีน แต่ไปพบว่าการก่อสร้างและดำเนินงานมีความบกพร่องหลายโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสะพานสิกิริ ประเทศเคนยาถล่มลงมาเมื่อปี 2560 และยังเคยถูกธนาคารโลกไม่ให้ CREC และบริษัทในเครืออีก 730 แห่งเข้าร่วมประมูลโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุน 9 เดือน หลังจากไปพบข้อมูลเท็จในเอกสารประมูล โครงการก่อสร้างทางหลวงของประเทศจอร์เจีย ถ้ามาตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เป็นประเด็นเดียวกับอิตาเลียนไทยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คืออิตาเลียนไทยเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความบกพร่องในโครงการก่อสร้างหลายโครงการด้วยเหมือนกัน นอกจากที่เราไล่เรียงกันไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคารที่ทำงานของสตง.แห่งใหม่ ก็ยังเกิดอุบัติเหตุคานถล่มที่ทางด่วนดาวคะนองกรุงเทพครับช่วงเช้ามืดของวันที่ 15 มีนาคม 2568 ในโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก สัญญาที่ 3 ครับ ซึ่งก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า ITD VCB ก็คืออิตาเลียนไทยร่วมกับบริษัทวิจิตรพันธ์ก่อสร้างจำกัด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางพิเศษดาวคะนองสะพานพระราม 3 เนี่ยก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ย7คน บาดเจ็บเนี่ย16 คนด้วยกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์คุณผู้ชมในเพจ Facebook Reporter Johnny ครับได้มีการสรุปอุบัติเหตุร้ายแรงในการก่อสร้างของอิตาเลียนไทยซึ่งเพจนี้เขารวบรวมแบบนี้รวบรวมสถานการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับอิตาเลียนไทยครับเป็นข้อมูลเหตุการณ์สำคัญที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 128 คน นับมาตั้งแต่ปี 2560 ถึงปีนี้ครับ 2569 หลายเหตุการณ์ถ้าย้อนไปปี 60 เนี่ย มันมีอุปกรณ์แท่งยกปูนหล่นทับคนงานเสียชีวิต 3 คน จุดนี้คือที่โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต และก็ยังมีเหตุการณ์โครงการทางยกระดับถนนพระราม 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอุบัติเหตุต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 พระราม 2 มีผู้เสียชีวิต 8 คน 4 ปีเลยนะครับ ส่วนอาคารสตง.ถล่มในปีที่แล้วเนี่ยก็ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วยเหมือนกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นบริษัทอิตาเลียนไทยที่ร่วมค้าและก็ร่วมในการก่อสร้างจากหลายโครงการเลยนะครับ
พอพูดถึง China Railway นะครับเมื่อวานนี้ ก็มีท่าทีออกมาจากทางการจีนด้วยนะครับคุณผู้ชมคือนักข่าว
ค่ะ
AFP เนี่ยถามคุณเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนในการแถลงข่าวประจำวันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไทยเนี่ยนะครับคุณเหมาหนิงโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนเนี่ยบอกว่าทางจีนได้รับทราบรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้ว ทางจีนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมถึงขอส่งกำลังใจให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ ย้ำนะครับว่ารัฐบาลจีนให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัย ในโครงการก่อสร้างต่างๆทางจีนเองก็กำลังเร่งรวบรวมข้อมูลในรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าการก่อสร้างในทางรถไฟในช่วงดังกล่าวดำเนินการโดยบริษัทของไทยนะครับแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังคงมีการสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้เกิดข้อเท็จจริงที่ชัดเจนต่อไปนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยก็นำข้อความที่ มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้มาลงด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นท่าทีล่าสุดจากทางประเทศจีนนะครับ